โอ้ ย เฮ้ย เอ้า บะเพื่อเลิกอ้อมไม่เป็นกับเฮอบะ ทำเป็นวงกลมเลยค่ะทำเป็นวงกลมเลย
และนี้ก็เป็นการประกวดนะครับ การฟ้อนรำภูไทย ภายใต้ ซื้อโครงการเว้าฟ้อนผู้ไทยงามแท้เดงามแท้นอ นะครับ
ฟ้อนผู้ไทยงามแท้นอต้องเอ็นเสียงแบบจะอ่อนจะอ่อนพอได้คุณเกณฑ์
ฟ้อนผู้ไทยงามแท้นอโอ
ต้องเป็นประมาณนี้
้
แบบว่า เฮาเว้ามาแล้วเขาเลยจะอ่อนเฮาอะนะ
งามแท้นอ
ฟ้อนผู้ไทยงามแท้นอ จะอ่อนเพื่อนเนาะเพื่อนอ่อนงาม อันนี้ ลีลาท่าทางก็ได้นำเสนอไปแล้วล่ะเนาะ สายสารวัตรเตี้ยลงเลยเด้อ เอาลำเดียวเลยนะคะเอาลำเดียวเลย โอเคเลย กระชับเวลานะเพราะว่าเมื่อกี้นี่โชว์รอบแรกไปแล้วแบบเต็มรูปแบบ มาเบิ่งข้างหน้าคุณเก๋เขาจะได้เห็นชัดๆ
นั่งลงเลยลูก ชุดนี้นะครับเป็นชุดผู้ไทยโบราณ สีนี้ก็เป็นสีโบราณสมัยตะกี้นี่ปู่ย่าตายายเฮานี่เสื้อสีนี้นะครับแล้วก็เสื้อกุ๊กนำไปเห็นรูปหยาเจ้าของก็เริ่มหูเจ้าว่าสีนี้แล้วก็ แนวนี้เนาะเพิ่นเสื้อสมัยตะกี้มีกลุ่มด้วยนะครับ
แมนค่ะ ได้กรุ๊ป เวลาน้องโดดระวังด้วยนะลูกนะยานมันล้นออกไป <laughs> อย่าตกเวทีอย่าสูบจากไหนนะ พูดนะ ต่อไปเพื่อนละโค้งแล้วได้ไปเนี่ยนะโอ้ได้การมอบเพื่อนคือการได้ดอกไม้บอกเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เพื่อนบอกว่างามแท้ๆเจ้านะ
ผู้สาวยังไม่ทื่อเจอเจ้าไปหากลวิธีมาใหม่เจ้าละมามัดใจเอาค่อยได้เลิกค่อยมาเป็นนี่เจ้า วันนี้ไปหลายมนต์ไปเทศเวทมนต์คาถามาแล้วได้ปะนี่
โอ้พูดนะ ปาโถ้
โอ
เอ็ดเลยต่อเนาะวันนี้จะระทึกใจสาวผู้ไทยเรณูนคร
ไปเอาพระคาถาจอมขมังเวทมาแล้วนะคะตอนนี้
เมื่อกี้นี่ก็ยิ่งสามรอบ
เห็นเลยเนาะปะนี่
โอ้ยนั่น นี่โอ้ เป้ามนเซอร์ ข่าวก็จ้าเลย
หมายถึงส่งคู่เกมนะคะข่าวหมดแล้วค่ะตอนนี้
สาวไทยข่าวก็เก้าอีก ดีแต่ไม่ถือนาเลยเนาะ
สุดยอด
โอ้สาวผู้ไทยเนาะ
ลีลา
สาวผู้ไทยมักของหอมเห็นบ่แป้งหอมมาโหลดไปน้ำผู้บ่าวเลยปะนี้ อ้าวลุกละเด้อปะนี้ลำเดียวนำแล้ว เป็นที่ยอมรับนะคะเพราะว่าผู้บ่าวนะคะ ได้เขาฮ้องว่าอ้อนมาย่อม
โอ้
ทำท้าจระเข้ฟาดหางคือการอ้อนย่อมผู้สาวจะเอ็นนั่นเลยนะยอมรับสู้ยาก ขอแต่เจ้ามักอาย
โอ้ยนี่แล้วเขาบอกความหัก อายย่อมตายเฮอเจ้ามื้อละ10 รอบแสนรอบอายก็ย่อมตายย้อนว่าความหักมันค่าคอ
แมนค่ะ
สุดยอดนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปเกี้ยวผ้าราศีกันแล้วเนาะ หนุ่มผู้ไทยกับสาวเมืองเวเรณูนคร
ท้าป้าแปง
สาวน้อยปะแป้งโอ
ว้าว
้ ผู้บ่าวคู่นี้จะตื่นเต้นทุกระยะ โอ้ ลีลาท่าทางเพื่อนโอ้
นาเพิ่นเยาะกัน <laughs> นะครับ
พิธีกรตกเจอ โอ้ยหาลำเพิ่นอินได้เนาะอินเนอะลำไปลำมาแล้วอินจัด คุณอา สวยงามเนาะอ้อนซอย ตอนนี้ท่านนายกรัตนพรพร้อมคณะกรรมการ กำลังตัดสินนะครับเพราะว่าเฮาละคัดเลือกจะสามในเรืออันหนึ่ง หลังจากนั้นก็เพิ่นคัดเลือกนะคะที่2ที่3ไปเลย โอ้มาส่งผู้สาวจนฮอดเมืองฮอดเฮินนะคะ ตามแบบฉบับเลยนะ
อ่ะ ครับ
คู่ต่อไป
หมายเลข6ลูก
หมายเลข6
ลุกได้เลย
เอาผู้ใส่โอเคเอาต่อไป คู่นั้นเลย รับไม่เป็นก็ไม่ไปเผยลูกมานี่ได้รางวัลสูงคน ปีหน้ากะฮัดมาไหมมาระยะเผยเนาะโอ้
โอ้
เสือออกจากถ้ำ ขย้ำหาเหยื่อเว้ย
โอ้ใจจะไปปิดทำเด้อ พุ่นผู้สาวจะอยู่ทำเลยมองหาเบิ่งดูนั่น อยู่คือหรืออยู่เตออยู่เหนือ
อย่าไปเอาพิษครูไหนอย่ามันหันพิษกันเนาะ
<laughs> พิษผีเด้อ
เจอแล้วได้วันนี้เจอแล้วได้นี่ เจอผู้สาวแล้วกะเขาห้องมาไปพายผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ไปพายผู้สาวเซฟแล้วกะมาโซ่ถาลำแหละ ดึงดูดความสนใจของสาวผู้ไทยเมืองเวเรณูนครไอ้แขกแรกได้ละไอ้แขกแรกได้นะประมาณนี้
สุดยอด
โอ้ ต้องได้ท้าโดดผู้คนไหน
ฐานนกยุงลำแพน
สวยงาม อันคุณครูจิตาคะหลังจากครบแล ขอคะแนนเดี๋ยวคะแนนค่ะเราจะประกาศผลไปเลย โอ้
โอ้
ยิ่งสอนรักปักอก โอ้ผู้นี้มากเลยได้นี่ ยิ่งเธอเดียว
ปาด ไม่ยิ่งอันนี้ไม่ได้ใจอ่อนได้นี่เนาะ
เออ
หรือว่าจะเถอ
โอ้ยิ่งเลยนะ
โอ้โห
โอ้
สองเถอปาด
สองรอบ อันนี้แหละเนาะ เป็นกลยุทธ์ของคนผู้ไทยเรณูนครได้มีแมนมาคุยเจ้าเธอเดียวเราค่อยละมักเจ้าโลดได้ ต้องมาคุยสองเธอสามเธอ บางคนเป็นปีบางคน 2 ปีบางคนเป็น10
ครับ
ปีผู้ใดค่ะ
มีแมนว่า ผู้ยิ่งชาวเรณูนครเฮานี่ไม่ได้ใจง่าย
แมนค่ะ
นะครับมีใจง่ายเลยนะครับ
เขาต้องเบิ่งดีๆ
ต้องเบิ่งแล้วเบิ่งอีเฮอพอเฮอแหม่เบิ่งเฮอปู่เฮอหยาเบิ่งนะครับผ่านอยู่บ่นะครับต้องเบิ่งซอยกัน
เพราะว่าครูชีวิตเขาเลือกได้เธอเดียวได้ผู้เก่งเอ้ยแค่ว่าพูดไปกันเนาะ ใช้ก็ต้องเลือกดีๆสาวผู้ไทยเรณูนครอะไรเฮาเนาะยิ่งแล้วยิ่งอีอยู่ครูแรกยิ่งสามรอบ เพื่อจะละตกลงไปนำ
ยิ่งยังมีพ่อได้จมคาถาใส่นำ
ทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งท่ารำมวน งามกระดักกระดอ ซับผือ ซับกระดอ ซับแปลว่าอะไรคะ
ซับแปลว่างาม
โอ
ครับ
้
ซับนี่แปลว่างามเป็นภาษาพูไทย
ภาษาพูไทยซับแปลว่างามแปลว่าสวยภาษาอังกฤษเขาฮ้องว่า
Beautiful
beautiful beautiful มาเสิร์ชรับส้มเด้อค่ะกำลังประสั้นกันได้นี่นะ ปลางามทุกคนเนาะวันนี้เนาะ สวยงามนะคะ บินขึ้นแล้วก็ถวายพญาแถนเลยนะลูก หลังจากถวายพญาแถนเสร็จก็บินออกมาทั้ง3คู่เลยนะคะ
แล้วก็ลำลมพัดเท้าลงได้เลยนะคะ
ไม่ต้องพัดเท้าบินลงไปเลย
โอ้บินลงไป
นะกระดอนี่นะ ลูกเพื่อหลานเพื่อเด้เป็นตาจอดเพื่อเนาะ
ผู้ยิ่งกับลำอ่อนสอยบาดพุ่น
ผู้ชายกับก้มหน้านะคะเบิ้งเป็นพลวะโซตาสาวผู้ไทยตลอด
สบตา ย้อนว่าจะได้โหอกโหเจอเจ้ามาขอบคล้องนี่แล้วอีนางเอ๋ยอีนางเอ๋ย
ผู้สาวก็จะอยู่บ้านเลย
หน้าแล้วคือคนจีนแท้เนาะ
แม่ได้ค่ะ
ผู้หญิงนี่ นี่เป็นลูกครึ่งจีนบอกคะส่งมาประกวด
ย่านแมนอยู่ บินออกมาเลยลูกบินออกมาเลยบินออกมาเลยอ่ะทุกคนบินขึ้นเลยลูกมาเลยนะ บินขึ้นเลยสวยงาม บรรยากาศเราอยู่ที่ทางคณะกรรมการแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้แจ้งนะคะ บินห้าแล้วลูกบินห้าแล้วก็เอาลงไปพักผ่อนก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเสื้อให้ใหม่ สวยงามได้น้องกระจายเอาแต่ได้ รอบเมื่อวานนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกรอบนี้รอบชิงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับสายที่